โทษนะครับวันนี้ต้องถอดเสื้อ เพราะว่าจะสอนวิธีซิทอัพแบบง่ายๆง่ายขนาดที่ว่าคุณตื่นนอนมาปุ๊บไม่ต้องไปแต่งเนื้อแต่งตัว กางเกงขาสั้นที่คุณใส่นอนนั่นแหละครับตื่นมาปุ๊บซิทได้เลยง่ายๆหนึ่ง นะตรงช่วงนี้ผมอาจจะไม่ขอตัดนะผมจะได้ดูว่าให้ดูว่ามันใช้เวลาแป๊บเดียวในการซิทอัพนะครับ อันนี้ ซิทตรงนี้50ที ทั้งหมด150ตรงนี้ก่อน อันนี้เซตทั้งหมด3ระดับนะครับ ระดับละ50ที นะผมจะซิทแบบเต็มๆไม่ตัดเลยนะครับ จะได้รู้ว่ามันใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียวเอง ไม่นานนะฮะนี่ เนี่ยใส่ตรงนี้เซตละ50ทีทั้งหมด150ทีแป๊บเดียวเสร็จละ นะแล้วมาต่อนี่50ทีครับ ง่ายๆ เสร็จแล้วง่ายไหมครับ ตะกี้ผมซิทอย่างนี้50 50 50 50แรกจะได้กล้ามเนื้อข้างบน52จะได้กล้ามเนื้อที่2 53จะได้กล้ามเนื้อที่3ส่วน50สุดท้ายก็จะได้กล้ามเนื้อก้อนที่4วิธีนี้ถ้าเมื่อก่อนผมซิทวันละ700ทีแบบท่านั่งปกตินี่นะจะได้กล้ามเนื้อเฉพาะข้างล่างข้างบนนี่ป่องมา ใส่เสื้อหรือไม่ใส่เสื้อก็เหมือนคนลงพุง แล้วสำคัญคือผมเป็นคนกินเยอะกินเฉลี่ยแล้วบะหมี่มื้อละ3ก้อนบวกลูกชิ้นอีก5ลูก6ลูกก็รวม3มื้อเนี่ยบะหมี่9ก้อนโดยเฉลี่ยนะนี่เทียบเป็นอัตราส่วนจะได้เห็นภาพแล้วก็ลูกชิ้น10กว่าลูกแล้วก็ผลไม้สักวันละ2ชิ้นแล้วก็อาจจะมีไอติมหรือขนมอีก เนี่ยกินเยอะขนาดนี้คนอายุ51แต่ออกกำลังกายแบบตะกี้ที่ไม่ตัดเพราะว่าอยากได้รู้ว่ามันแป๊บเดียวเอง เทียบกับสมัยก่อนผมออก700ทีบางทีออกจนท้องเป็นตะคริวเลยแต่ข้างล่างนี่ ยุบแต่ข้างบนนี่ป่อง วิธีนี้ถ้า คนที่ไปออกท่าเนี้ย ซิด200ทีแบบเรา โอ้โหใช้เวลา ซิดจนบางทีปวดท้องหน่อยๆด้วยซ้ำแล้วก็ตรงนี้ยังป่องไม่มีประโยชน์แต่ความแข็งแรงของท้องเขาจะได้ แต่จะไม่ได้ผลลัพธ์รูปร่างที่สวยงามเพราะเราต้องการรูปร่างผมไม่ต้องการผลลัพธ์ความแข็งแกร่งของท้องผมก็เลยมาทำวิธีนี้ให้ดูว่าถ้าเราทำวิธีเนี้ย ใช้เวลาแป๊บเดียวแต่ได้ผลลัพธ์ที่ดีผู้หญิงก็ซิดได้ผู้ชายก็ซิดได้เพราะว่าหลายคนไม่รู้ไปซิดท่าเนี้ย คุณซิดบางทีจนท้องเป็นตะคริวเลยกล้ามเนื้อยังขึ้นอย่างนี้เลย ท้องยังขึ้นอย่างนี้เลยเป็นเหมือนคนลงพุงแต่ถ้าเกิดคุณซิดแบบผมเนี่ยกล้ามเนื้อจะไม่ท้องจะไม่แข็งแรงเท่าเขาแต่ จะสวยงามก็คือราบเรียบ เป็นการโกงโดยไม่ต้องออกกำลังกายหนักๆแบบคนที่ไปซิดท่าอย่างนั้นวิธีเนี้ยคุณไปลองใช้กันดูผมรับประกันได้ว่าไม่เหนื่อยนะตื่นมาแม่งใส่เสื้อเลยออกได้เลยไปลองกันดูครับ